Moscow rain washed away.
สหกรณ์การเกษตรนาด้วง จำกัด จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นประเภทสหกรณ์การเกษตร สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม หมู่ หก ถนนเลยนาด้วง ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง พื้นที่ดำเนินงาน สี่ ตำบล ตำบลนาด้วง ตำบลนาดอกคำ ตำบลท่าสะอาด และตำบลท่าสวรรค์
สมานชาวตุ้มนะครับ ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรนาด้วงจำกัดนะครับ จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลประเภทสหกรณ์การเกษตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันนะณสิ้นปี สามสิบ มิถุนาหกสี่ เรามีสมาชิกอยู่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ขั้นหกสิบครอบครัว
สหกรณ์ดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิต และธุรกิจแปรรูปผลผลิต
รวมธุรกิจแปรรูป ในส่วนสองธุรกิจหลังเนี่ยของเราค่อนข้างที่จะฉีกแนวไปจากที่อื่น เพราะว่า เท่าเท่ากับว่าเราก็แหวกไปในเรื่องของการรวบรวมมันสำปะหลังก็มีที่เดียวในจังหวัดเลย นะครับ แล้วเรื่องของแปรรูปด้วย นะครับ ตอนแรกก็ซื้อ ซื้อหัวขายหัวตอนหลังมามีการพัฒนาขยายลานตากมาทำกันทำแปรรูปเป็นมันเส้นตากแห้ง นะครับ ก็ส่ง นะครับ การดำเนินธุรกิจเนี่ยก็ภายใต้กรอบของคณะกรรมการบริหารทั้งหมด สิบสาม ท่าน
จากการวิเคราะห์ธุรกิจของสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์มีส่วนร่วมในการดำเนินธุรกิจถึงร้อยละ แปดสิบห้า เสถียรภาพทางการเงินดีมาก การควบคุมภายในดี สหกรณ์ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ สหกรณ์การเกษตรนาด้วงจำกัด เป็นองค์กรหลักระดับอำเภอ ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจของสถาบันเกษตรกร สหกรณ์ได้ดำเนินการวิเคราะห์ จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของสหกรณ์ จนสามารถกำหนดเป็นวิสัยทัศน์และพันธกิจ เพื่อกำหนดเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานต่อไป สิ่งที่สหกรณ์จะต้องดำเนินการเพื่อเป็นการเสริมศักยภาพ ได้แก่ การระดมทุนในสหกรณ์ การเร่งรัดหนี้ค้าง โครงการจัดชั้นสมาชิกสหกรณ์ เป็นต้น สำหรับแผนพัฒนาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์สหกรณ์ สหกรณ์ได้ดำเนินการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิก โดยเฉพาะมันสำปะหลัง อีกทั้งเล็งเห็นว่าปริมาณผลผลิตเทียบกับปริมาณความต้องการของจังหวัด ยังมีส่วนขาดอยู่ถึง เก้าหมื่นสี่พัน ตันเศษ
ถิ่นในจังหวัดเลยนะครับไปเขาก็ส่งลงแป้ง แถวอยุธยาท่าเรือนครหลวงอะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งเป้าหมายเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะพัฒนาเป็นอาหารสัตว์ในการ เลี้ยงโคเนื้อโคนมเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอะไรพวกนี้ นะครับ แต่ว่า ปีนี้มีแผนว่าจะทำ นะครับ ว่าจะประสานเครือข่ายต่างๆพวกนี้นะว่าจะผลิตยังไงให้มันให้มันตอบโจทย์
สิ่งที่สหกรณ์จะต้องมุ่งมั่นและดำเนินการเพื่อตอบโจทย์และหาประโยชน์จากโอกาสความต้องการส่วนขาดของมันสำปะหลังในจังหวัดเลยให้ได้นั้น เป็นสิ่งท้าทาย แต่สุดท้ายจะเป็นการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ตามหลักการ วิธีการ อุดมการณ์สหกรณ์อย่างแท้จริง
เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมั่นองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
ด้วยความหวัง